มากันในวันพฤหัสบดีครับการงานครับคุณจะต้องปล่อยวางอะไรบางอย่างแล้วก็อย่ายึดมั่นถือมั่นตัวเองจนมากเกินไปนะครับแต่ว่าคนที่ทำงานแบบโซโล่เดี่ยวฟรีแลนซ์เจ้าของกิจการอันนี้ดีนะครับเชื่อมั่นตัวเองแต่ว่าคนที่ทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็นแผนกอันนี้ไม่ work ครับมีเพื่อนร่วมงานต้องระมัดระวังนะครับการเงินก็รายจ่ายรับมาแบบน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะแต่เข้ามาหลายช่องทางนะครับแล้วก็การเงินเนี่ยก็จะมีเหตุได้ต้องจ่ายไปด้วยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์รับซ้ายจ่ายขวาถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเรื่องของความรักนะฮะค่อนข้างที่จะดีครับแล้วก็คนที่โสดจะมีข่าวดีในเรื่องความรักนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับสุขภาพก็แข็งแรงครับแล้วก็จะหายป่วยครับแต่ต้องระมัดระวังกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับเรื่องโชคลาภครับมีโอกาสไหมก็อาจจะมีโอกาสจากการขอแล้วก็ได้เลขมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนใกล้ตัวคนรู้จักนะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคเหมือนกันนะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างภาพรวมเขาบอกว่าให้คนวันพฤหัสเนี่ยหมั่นไหว้พระทำบุญเสริมดวงสวดมนต์นะครับในสัปดาห์นี้อาจจะต้องเน้นเรื่องของการไหว้พระทำบุญสวดมนต์นิดนึงครับเพราะว่าชาววันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวแบบลึกลับนะครับอาจจะเห็นอ่าหรืออาจจะไปในสถานที่ที่แบบว่าน่ากลัวแล้วก็อาถรรพ์นะครับยังไงก็ทำบุญเสริมเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะเอาไปแล้วสามดาวครับ